มีความสุขกันทุกคน ดูดีๆนะพระเราชีเราพิจารณาปฏิสังขาโย กายหิวใจเกิดความอยากปรุงแต่งได้เร็วได้ไว ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา อันนู้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยถ้ากายมันหิว ใจมันจะบอกต้องการอันโน้นต้องการอันนี้ ลองอดอาหารสักมื้อสองมื้อ หรือเป็นมาเพียงแค่มื้อเดียวมันก็ดิ้นจะตายอยู่แล้วใจ มันอยากมาให้ตัวเอง ลองฝึกดู ต่อไปข้างหน้าก็จะเห็นความคิดอยากคิดอยากมีอยากไปอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากไปไม่อยากเป็น เอาเรื่องความอยากความหิวให้ชัดเจนตัวเดียวนะจุดนี้ก็จะเห็นตัวใจฐานของใจชัดเจน แต่ส่วนมากก็มันอยากก็สนองกิเลสให้มันเลย เอาให้มันเลย ไปให้มันเลย มันอยากกันโน้นก็ไป พอมันหายอยากเราถึงรู้ว่ามันเล่นงาน สมมุติ วิมุตติ เราต้องฝึกฝนแก้ไขพิจารณาตัวเรา ใจไม่มีความโลภความโกรธ ใจไม่มีความทะเยอทะยานอยากแต่มันอยากอาหารมาให้กาย ความเกิดความอยากความเกิดความเกิดของใจ เราพยายามฝืนที่นั่นฝืนที่นี่ จะเอาก็เอามาด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติด้วยปัญญา ต่อไปข้างหน้าก็เอามาให้กายด้วยปัญญา พิจารณาอะไรเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ ยิ่งฝึกไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะ ยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งทำความเข้าใจ ใจของมนุษย์นี่หลงมาตั้งนานหลงตั้งแต่ยังไม่ได้มาเกิด หลงวนเวียนในภพน้อยภพใหญ่ จนกระทั่งมาก่อร่างสร้างขันธ์ห้ามาเกิดอยู่ในภพมนุษย์ แล้วก็มาหลงโตหลงมายึดว่าเป็นตัวตนของตัวเอง ที่ถาวร เป็นตัวตนของเราในทางสมมุติ แต่ในทางวิมุตติแล้วก็มีแต่ความว่างเปล่าที่พระพุทธองค์ท่านบอกว่ามีเพียงแค่สักแต่ว่าธาตุ ดินน้ำลมไฟประกอบกันเข้ามีหนังมาห่อหุ้มมีวิญญาณ ถ้าแจงออกบอกให้ชัดเจนก็จะเห็นชัดเจน มายึดติดเอากายมนุษย์ก็ยังไม่พอแล้วก็มา เกิดความโลภเกิดความโกรธเกิดความทะเยอทะยานอยากทั้งหลงทั้งยึดทั้งอยากอยากในลาภในยศในเกียรติสารพัดอยาก อยากมีอยากร่ำอยากรวย ท่านบอกว่ามีให้เป็นทำให้เป็นอยากรวยก็ขยันหมั่นเพียรด้วยสติด้วยปัญญารับผิดชอบด้วยสติด้วยปัญญา รวยมากรวยน้อยมีมากมีน้อยมันก็ไม่ทุกข์ไม่มีก็ไม่ทุกข์ แต่เราก็ต้องแสวงหาด้วยปัญญายังสมมุติยังโลกธรรมให้บริบูรณ์ไม่ได้ลำบาก ถ้าปากท้องยังหิวอยู่ จะปฏิบัติธรรมยังไงมันก็ไม่สงบหรอก เราต้องพยายามทำสมมุติของเราไม่ให้ลำบาก ถ้าสมมุติบริบูรณ์ไม่ได้ลำบากแล้วใจมันก็ไม่มีความดิ้นรนอะไร มันก็จะสงบของมันโดยปริยายถ้ายิ่งดับความเกิดได้อีกมันก็ยิ่งจะนิ่งเข้าไปอีก บริหารด้วยปัญญา ปฏิบัติธรรมไม่รู้จักธรรมเจริญสติไม่รู้จักสติมันก็ไม่เข้าใจในชีวิต ศรัทธามีอยู่ ความเพียรมีอยู่กับปิดกับปล่อย ต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบ เป็นบุคคลที่มีความเสียสละ ก็ต้องพยายามกันทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำกัน ทุกคนก็ปรารถนาหาทางดับทุกข์ แต่แสวงหา ทุกข์มาใส่ตัวเองไม่จบไม่สิ้น แทนที่จะคลายออกรู้จักฐานของใจให้ชัดเจน ดูดีๆนะความอยากกับความหิวความหิวกับความอยาก ลองอดอาหารสักมื้อหนึ่งในกายมันจะเกิดความหิว มองเห็นอะไรก็อร่อยอร่อย อันน้นเอาหน่อยๆก็กลัวไม่อิ่ม ยิ่งฝึกไปเท่าไหร่วันนี้เราทำได้เท่านี้วันพรุ่งนี้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไล่ดูความอยาก ละดูความอยาก ของกายดูความหิวของกายความอยากของใจ มันก็เข้าข้างตัวเองกิเลสมันเข้าข้างตัวเอง แต่ใจมันก็หาเรื่องเข้าข้างตัวเอง ถ้าสติปัญญารู้เท่าทันแล้วแม้สติปัญญาก็ยังเข้าข้างตัวเอง นั่นสลับซับซ้อนละเอียดมากเรื่องจิตวิญญาณในกายของเรา ส่วนรูปส่วนนาม ข้อวัดปฏิบัติ สิ่งต่างๆก็เพื่อที่จะละกิเลสเพื่อที่จะให้เรามีความสำรวมระวัง ศีลสมมุติศีลวิมุตติศีลสังคม อธิจิตอธิศีลอธิวินัย รวมยอดอยู่ที่ฐานของใจตัวเดียวถ้าใจปกติใจสงบใจสะอาดนั่นแหละคือตัวศีล ใจก็ไม่รู้จักควบคุมคิดไปสารพัดอย่างคิดในทางที่ดี ก็ดีไป แต่ถ้าคิดในทางที่ไม่ดีนั่นแหละเอาตั้งแต่วิบากเข้าใส่ตัวเอง คนโน้นไม่ดีอย่างนั้นคนนั้นไม่ดีอย่างนี้ คนโน้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ ใจของเราแหละมันคิดใจของเราเนี่ยแหละมันไม่ดีมันถึงคิดอคติคิดมลทินนั่นแหละบาปเกิดขึ้นแล้วไม่รู้ตัว ยิ่งฝึกไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะมีกันทุกคนมีมลทินกันทุกคน บางคนก็เป็นมลทินฝ่ายดีฝ่ายกุศลบางคนก็เป็นมลทินฝ่ายอกุศล ใครอยู่ใกล้คนนั้นก็โดน มาอยู่วัดก็หลวงพ่อเป็นอย่างนั้นหลวงพ่อไม่ดีอย่างนี้ แต่ที่ตัวเราไม่รู้ว่ามาจากไหน เราอยู่ ทำให้ตั้งมาอยู่ตั้ง30 ปีแล้ว30 กว่าปีแล้ว ที่นั่งไม่มีก็ทำให้ที่เดินไม่ดีเราก็ทำให้ ที่นั่งที่ถ่ายที่เยี่ยวที่อาหารตาอาหารกายอาหารใจทั้งกลางค่ำกลางคืนความสะอาดความเป็นระเบียบ เราอนุเคราะห์ให้ทำให้ ตอนนั้นก็กินอิ่มแล้วก็มาอคติเราว่าเราเหยียบย่ำเรา บาปใส่วิบากกรรมติดตามตัวไม่รู้จัก แทนที่จะเป็นคน ขัดเกลาตัวเองขยันหมั่นเพียรรับผิดชอบทำใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์มองเห็นความเป็นจริงในชีวิต รีบแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเองให้ถึงจุดหมายปลายทางให้เร็วให้ไว ให้เราทำอนุเคราะห์ให้กลัวลำบากที่พักกลัวลำบากก็อุตส่าห์ทำให้ ที่นั่งที่เดินแต่ก่อนมันไปไหนมาไหนไม่สะดวกเราก็อุตส่าห์ทำให้อนุเคราะห์ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ถ่ายที่เยี่ยว ที่หลับที่นอน อุตส่าห์ทำให้ทั้งกลางวันกลางคืนก็จะได้มีอยู่ดีมีความสุขกัน กลับมาพอกพูนแต่กิเลสใส่ตัวเอง แทนที่จะขัดเกลากิเลสนี่ อยู่ที่นี่คงไม่มีโน่ เล่าให้ฟังจิตใจของคน อยู่คนละทิศละที่ละทาง ปรารถนาที่จะหาทางมาดับทุกข์หาทางหลุดพ้น <coughs> พระพุทธองค์ท่านถึงบอกให้ กระนาบแล้วกระนาบอีก ตีแล้วตีอีกตีกิเลสออกจากใจของเรา โดยการเจริญพรหมวิหารความขยันหมั่นเพียรความเสียสละ รู้จักฝักใฝ่รู้จักสนใจ รู้จักสร้างให้มีให้เกิดขึ้น ภาษาธรรมภาษาโลกเป็นอย่างไรสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟังเป็นอย่างไร อะไรคือส่วนปัญญาที่ควรเจริญขึ้นมาอะไรคือส่วนใจที่จะต้องละ ขัดเกลากิเลสตัวเองก็หนักพอแรงแล้วแบกรับภาระกิเลสคนโน้นคนนี้ ให้อยู่ดีมีความสุขก็ยังไม่เห็นใจกัน มีแต่ความเกียจคร้านเข้ามาครอบงำถ้าคนมีบุญมีอานิสงส์มีปัญญาฟังนิดเดียวการเจริญสติเป็นอย่างนี้ อบรมใจเป็นอย่างนี้การเกิดของใจเป็นอย่างนี้ ใจที่เป็นสมาธิเป็นอย่างนี้ใจที่ปราศจาก ความยึดมั่นถือมั่นเป็นอย่างนี้ ลักษณะของสติ ที่พระพุทธองค์ท่านชี้แนะเป็นอย่างนี้การแยกรูปแยกนามวิญญาณในกายในขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้มันจะเห็นชัดเจนหมด เจริญสติเป็นเพื่อนใจอบรมใจอยู่ตลอดเวลาไปไหนก็มีเพื่อนสติเป็นเพื่อนของใจ คุยกับใจ ใจก็รับรู้รับทราบผิดถูกชั่วดียังไงสติปัญญาไปแก้ไข แม้สติปัญญาเป็นอกุศลเราก็พยายามละไม่ให้เกิดอีก นั่นพูดง่ายอยู่แต่การ ปฏิบัติขัดเกลานี่ต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศจริงๆ สติก็ไม่ได้เจริญ มันจะไปเข้าใจได้ยังไงมันก็รู้เรื่องในระดับของสมมุติแค่สมมุติก็ยังเอาตัวเองไม่รอด สมมุติโลกธรรม ยังพึ่งตัวเองไม่ได้ มันจะเข้าถึงธรรมในขั้นสูงได้ยังไง ทั้งสมมุติวิมุตติต้องเป็นบุคคลที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ข้อวัดปฏิบัติต่างๆก็มีไว้สำหรับบุคคลที่มีกิเลสหนาเท่านั้นแหละ ขนาดมีข้อวัดปฏิบัติมันก็ยังมุดไปตรงโน้นบ้างมุดไปตรงนี้บ้าง ก็ปล่อยไปตามวิบากของกรรม อีกสักหน่อยก็ตายจากกัน ไม่ตายช้าก็ตายเร็ว ความตายในไม่เลือกกาลเลือกเวลามาเอาลงทุกวันวันละลงวันละลงเมื่อวานนี้ก็มา เดือนนี้เรียงคิวกันมาเลยบางวันก็สองศพ เอามา60ลงเหลืออีกอยู่ประมาณ30กว่าลงแป๊บเดียว อยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่านอยู่คนละทิศละที่ละทางก็พยายามขยันหมั่นเพียรกันนะ ดูขยันหมั่นเพียรมีอะไรก็ช่วยกัน อย่าปล่อยปละละเลย ขัดเกลากิเลสภายในของเรา ดูความเกิดความอยากเล็กๆน้อยๆอยากยิ่งฝึกไปเท่าไหร่ นึกถึงนึงแต่ตู้เย็นที่บ้านนะอันน้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย มันจะสั่งไม่ไปเอาอันโน้นไปเอาอันนี้มามัน สารพัดอย่าง ฝืน ลองฝืน ถ้าฝืนความอยากไม่ได้มันก็เหมือนกับเติมเชื้อให้กิเลสนั่นแหละ อยากตั้งแต่ความอยากในอาหารการอยู่การขบการฉันการรับประทาน ต่อไปหน้าก็อยากคิดอยากมีให้ตัวเองอยากให้คนอื่นสารพัดอย่าง กำลังสติก็มีไม่เพียงพอ ทุกอย่างก็ล้วนเกิดมาแต่เหตุนะ สมัยก่อนหลวงพ่อนี้มาอยู่ป่าช้าองค์เดียวก็ไม่นึกว่า จะมาเพิ่มพูนกันเยอะแยะถึงขนาดนี้นะ มาหลบอยู่ตามหลุมโน้นบ้างหลุมนี้บ้างเก็บทำความสะอาดนะมันไม่เป็นอย่างนี้หรอก30 ปี ตั้งแต่ถ้วยชามก็ยังเก็บ กับหลุมศพมาล่างมาไว้ใส่กับข้าวกับปลาทัน จะดื่มน้ำปานะแต่ละทีนะเก็บใบส้มปล่อยมาต้มทุกวันนี้มันเฟ้อ แทนที่จะเป็นคนมีความระเบียบสะอาด ประหยัดมัธยัสถ์พากันฟุ่มเฟือย ไม่รู้จักประหยัดมัธยัสถ์รู้จักแก้ไข ก็เลย สนองกิเลสไม่จบไม่สิ้นแทนที่จะขัดเกลากิเลส เป็นคนประหยัดมัธยัสถ์ประโยชน์ให้มาก ประโยชน์ไกลประโยชน์ไกล ปล่อยไปตามกรรมมนุษย์ พยายามทำตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ท่านได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ถ้ายังก็ทำเสียนะ หลวงพ่อเพียงแค่พูดแค่กระตุ้นให้รู้จักวิธีการแนวทาง ลักษณะของการเจริญสติลงที่กายของเรา ลงที่รู้สร้างความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเรา นั่งตามสบายวางกายให้สบายเพียงแค่เรื่องการนั่งการดูรู้ลมหายใจพวกเราก็ยังขาดความเพียรกัน ทั้งที่ใจก็อยากจะรู้บุญอยากจะได้บุญความอยากนั่นแหละปิดกั้นเอาไว้ความเกิดนั่นแหละปิดกั้นตัวใจเอาไว้หมด การเกิดของใจนี่เขาหลงมาตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะ หลงวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่แต่เราอาจจะไม่รู้เรื่อง ตรงนั้น ทีนี้เขาก็มาเกิดอยู่ในภพมนุษย์มาสร้างขันธ์ห้านี่ก็หลงถ้าไม่หลงก็ไม่มาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์ เกิดในภพของมนุษย์แล้วก็หลงอยู่ในระดับส่วนลึกๆหลงขันธ์ห้าอีก หลงขันธ์ห้าก็ยังไม่พอแล้วก็ไปหลงโลกธรรมอีก หลงเกิดอีกเกิดต่ออีกความคิดของเรานะยังปรุงแต่งต่อตัวใจเกิดต่อยังไม่พอยังมีอาการของใจมารวมมาผสมกันอีก ไปด้วยกันกายก็เลยหนักใจก็เลยหนัก ไปหลงเอาข้างนอกโลกธรรมอีกอันนั้นก็ของเรา สารพัดอย่างมันหลายชั้น พระพุทธองค์ท่านถึงให้เจริญสติสร้างผู้รู้สร้างความรู้ตัวตัวใหม่ลงที่กายสร้างความรู้สึกตัวแล้วแต่เราจะใช้วิธีการอย่างไรขอให้มีสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันให้ต่อเนื่อง ในหลักธรรมแล้วก็ท่านให้เน้นที่อานาปานสติ สร้างความรู้ตัวอยู่ที่การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนเพราะว่าถ้าคนเรา เกิดมาก็หายใจแล้วถ้าลมหายใจไม่เข้าไม่ออกภายในนาทีสองนาทีก็หมดสภาพแล้ว เราพยายามหัดสังเกตหัดสร้างความรู้ตัวบ่อยๆความรู้สึกไม่ชัดเจนเราก็พยายามหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆกระตุ้นความรู้ตัวสัมผัสของลมหายใจก็จะชัดเจนเพียงแค่เรื่องการหายใจหายใจหยาบเป็นอย่างไรหายใจละเอียดเป็นอย่างไรเรารู้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันแล้วหรือยังถ้าเรารู้ต่อเนื่องเชื่อมโยงเขาเรียกว่าสัมปชัญญะไม่ใช่ไปนึกเอาไปคิดเอา เรารู้อารมณ์สัมผัสของลมเข้าเป็นอย่างนี้ลมออกเป็นอย่างนี้ขณะเรามีความรู้ตัวที่ต่อเนื่องกันอย่างนี้แหละ ตัวใจนั้นมันคิดมันเกิดอยู่แล้ว บางทีมันก็คิดผุดขึ้นมาไปเรื่องโน้นเรื่องนี้มันจะเห็นการคิดแต่ส่วนมากเราก็จะรู้เมื่อเขาเกิดเป็นเรื่องเป็นราว หรือบางทีก็มีความคิดผุดขึ้นมาใจจะเคลื่อนเข้าไปรวมเอง มันมีอยู่แล้วเรามาสร้างผู้รู้ตัวใหม่ ถ้าผู้รู้ของเราเข้มแข็งต่อเนื่อง รู้ไม่ทันตั้งแต่ต้นเหตุของความคิดเราก็หยุดเอาไว้กระตุ้นความรู้สึกการหายใจเข้าออกใหม่หรือสร้างความรู้สึกอยู่ที่การเดิน จนเกิดความเคยชินจนเป็นอัตโนมัติในสติรู้กายอันนี้เป็นเพียงแค่สติต่อเนื่องกันนิดหน่อย ถ้าเราสังเกตใจกับความคิดทันแล้วใจเขาแยกออกจากกันได้ใจก็จะว่างกายก็จะเบาตัวสติที่เราสร้างขึ้นมานี่ตามดูความคิดเห็นการเกิดการดับเห็นตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุเป็นกุศลหรือว่าอกุศล เป็นในเรื่องอดีตหรือเรื่องอนาคต มันจบลงแล้วมันหายไปไหนนั่นแหละอนัตตาความว่างเปล่าเข้ามาปรากฏเรื่องใหม่ก็เข้ามาใจก็ต้องว่างรับรู้อยู่แต่ส่วนมากมันรวมกันไปแล้วเราถึงรู้ มันเป็นของละเอียดละเอียดอ่อนมากทีเดียวถ้าเราไม่สังเกตไม่วิเคราะห์ไม่ต่อเนื่องไม่มีความเพียรก็ยากที่จะเข้าใจส่วนมากก็เหมารวมกันไปหมดใจคิดก็รู้ทำก็รู้ไม่ได้ทุกข์มันไม่ใช่มันการเกิดนี่แหละคือความหลง เราต้องมาเจริญสติเข้าไปอบรมใจกระนาบแล้วก็นาบอีกชี้เหตุชี้ผลแล้วถ้าเห็นแล้วแยกแยะได้ ถ้าขาดการตามทำความเข้าใจให้รู้ทุกเรื่องอีกเขาก็กลับคืนสู่สภาพเดิม เขาก็กลับคืนสู่สภาพเดิมถ้ากำลังสติเราตามดู กำลังสติที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละจะเป็นมหาสติ ค้นคว้าไม่หยุดจนหมดความสงสัยหมดความลังเลเห็นเหตุเห็นผล ถ้ากำลังสติพลั้งเผลอก็เริ่มใหม่เพียงแค่การสร้างกับการทำให้ต่อเนื่องมันก็ยากแสนยาก เราก็ต้องพยายามถ้ามันรู้ด้วยเห็นด้วยเราเป็นมหาสติแล้วก็อะไรก็ฉุดรั้งเอาไว้ไม่อยู่ เขาก็จะค้นคว้าจนหมดความสงสัยจน ไม่มีอะไรที่เขาค้นคว้านั่นแหละจนเอาปัญญาไปทำหน้าที่แทนได้จนสติสมาธิปัญญาเขาจะรักษาเรายืนเดินนั่งนอนก็จะเป็นแค่เพียงอิริยาบถเพียงแค่เริ่มต้นของการเจริญสติพวกเราก็ทั้งยากอยู่ แต่หลวงพ่อจะพูดในภาพรวมจนกระทั่งถึง ความว่างก็ไม่สุดดับความเกิดถ้าเราไม่เห็นจุดเกิดจุดดับเราก็ รู้จุดไม่รู้จุดปล่อยจุดวางถ้าเรารู้จุดแยกแยะได้ตามดูได้รู้ได้เราจะละกิเลสได้หมดจดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของเรา ขอให้รู้ต้นเหตุซะก่อนส่วนมากไม่รู้แต่กลางเหตุปลายเหตุหรือไม่รู้เลย มันก็เอาความถูกต้องเพียงแค่ระดับของสมมุติ แต่มันก็ยังหลงอยู่ ก็ต้องพยายามแนวทาง นั้นมีมานานตั้งหลายร้อยหลายพันปี ตั้งแต่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ท่านเอามาเปิดเผยจำแนกแจกแจงวิธีการแนวทางการสร้างตบะสร้างบารมี ใจดวงนี้ดวงเดิมไม่สะอาดบริสุทธิ์มาก่อนความไม่รู้เขาถึงเกิดเขาถึงหลง หลงแบบชนิดที่ว่าหาฝั่งไม่เจอแล้วนอกจากคำสอนของพระพุทธองค์เราอย่าไปปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราแก้ไขเราอยู่ปัจจุบันนี้แหละล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่มันอยากอะไรเราดับความอยากซะก่อน ดับความอยากเห็นการเกิดก่อตัวให้ได้ซะก่อนแล้วก็หนุนกำลังสติปัญญาไปทำหน้าที่แทน อดพูดอดคิดสังเกตดูความคิด รู้ไม่ทันดับเอาไว้โง่ก็ต้องโง่ใช่ก่อนมันฉลาดแบบโลกมาตั้งนาน ปัญญาทางโลกมีทั้งร้อยก็ต้องคลายทั้งร้อยหนุนกำลังสติปัญญาไปทำหน้าที่แทนจนกว่ามันจะเต็มรอบจนกว่าเอาไปใช้การใช้งานได้ พูดง่ายแต่การลงมือการวิเคราะห์ต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศเอาเหล่านี้ก็จะเรียนทำอย่างตอนนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกัน ไปสร้างสรรค์ต่อ